อน วันพฤหัสบดีนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ เดือนอ่ามีนาค่ะ พี่น้องค่ะ มีนาคมนะคะ วันนี้เรามีเมนูมานำเสนอจ้า ข้าวมันไก่จ้ะพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะทุกคน น้ำซุปของเรา ใสๆ รสชาติกลมกล่อมนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอกไก่ที่เราสับแล้วเรียบร้อย พร้อมที่จะเสิร์ฟลูกๆแล้วค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้ม อันนี้เผ็ดนี่ให้ ให้เด็กโตให้พ่อครูแม่ครูนะจ๊ะทุกคน อันนี้ อันนี้ไม่เผ็ดค่ะ อันนี้ไม่เผ็ดนะ อันนี้ให้เด็กอนุบาลเด็กเล็ก อันนี้เป็นให้พ่อครูแม่ครู เด็กโตนะจ๊ะทุกคน โอเคบอ เดี๋ยวเราไปดูข้าวกันนะคะว่าสุกหรือยังนะจ๊ะ นี่ละจ้ะ เราทำแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะจ๊ะทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้าวกันซิว่าสุกหรือยัง ข้าวเราสุกไหมหอมหอมพี่น้องอยากให้ได้กินเด้ หอมกระเทียมเจียวแล้วก็หอมขิงนะคะ รากผักชีที่เราใส่ไปในข้าวนะคะทุกคนเนาะ ปกติก็จะหุงสี่โลนะคะ เกือบจะสี่โล แต่วันนี้ใส่ไปเกือบห้ากิโล เพราะว่าถ้าเป็นข้าวมันไก่จะเบิ้ลกันเยอะนะจ๊ะ โอเคจ้ะทุกคน มานะจ๊ะ ทานด้วยกันพร้อมแล้วค่ะทุกคน อร่อยอร่อยค่ะ ข้าวมันไก่ของเรานะจ๊ะ บายบาย